ไม่เปิดโอกาสเขาก็คุยเข้าไปรถยิ่งถึงไหนก็ว่าไปน่าจะถึงตรงบางมะนาวหรือไงเนี่ยคนร้ายเขาจะปล่อยตัวประกันชุดหนึ่งจริงๆแล้วการเจรจาต่อรองหรือการช่วยเหลือตัวประกันเนี่ยถ้าคนถ้าตัวประกันได้รับการปล่อยออกมานะมันจะเป็นประโยชน์มากกับสำหรับทีมงานในการแก้ไขปัญหาเหตุวิกฤตเพราะจะรู้แล้วว่าใครสมมติตัวประกันออกมาจะรู้แล้วว่าคนร้ายมีกี่คนนะถ้าถ้าสอบถามตัวประกันได้ใช่ไหมแต่ตอนตอนที่เขาปล่อยตัวประกันชุดแรกออกอะ
ครับ อืม
ปรากฏตัวประกันตัวประกันก็ไม่ยอมลงจากรถถ้าจะปล่อยก็ปล่อยทั้งหมดปล่อยคนเดียวไม่ไปไม่ลงทำให้มันเสียโอกาสใช่ไหมของของคนทำงานตำรวจก็ใช้วิธีการสกัดกั้นใช้เรือใบใช่ไหมก็ขับรถหนีไปเรื่อยๆจนสุดท้ายไปถึงสถานที่ที่เขาวางกำลังไว้นะฮะ
อืม Killing Zone
อ่าตรงนั้นนะครับตามไปก็ปรากฏว่าเราก็เหมือนรถผู้สื่อข่าวอะ ขับขับไปก็โดนตำรวจสกัดกั้นใช่ไหมไม่ให้ตามรถคนร้ายเขามีตั้งด่านไม่ตามฟังจาก
ครับ
รายการวิทยุน่ะเรายิ่งห่างยิ่งห่าง